Lifestyle Channel Present.
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะ
บ
วันนี้เราอยู่ที่
บ้านมากูเต
บ้านมัคคุเท
บ้านกุเ
ศก์
้นะครับโอ้โหก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับวันนี้เอื้อเฟื้อถ่ายทำรายการ
ทศ
ไลฟ์สไตล์
Lifestyle Channel ของเรานะครับ
Channel
ก็วันนี้ผ่านพ้นไปครับสำหรับเดือนมีนาคมเป็นไงบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
โหคือแบบทุกอย่างนี่แบบว่าไปทั้งงานแคมป์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสนุกมากแล้วก็มันมากกับเมื่อวานนะคะ
ครับ
วันปิดยอดใช่แล้ว
ครับ ครับผมก็อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับ
ใช่
แต่เราจะไปถึงเดือนนี้ที่กำลังเป็นความสุขของคนไทยครับ
ใช่แล้วค่ะ
เดือนอะไรครับ
เดือนอะไรคะ
เดือนนี้อะไรครับ
เดือนเมษายน
โอ้
โอ้โห
ย
เมษายน
เดือนเมษายนน้องนุ๊กคิดถึงอะไรครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกันออกเต็มตลิ่ง
น้ำกระดองเต็มเอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เอาจริงเหรอ
อ้าว
มันนั่นมันลอยกระทงวัน
อ้าวเหรอไม่
อ้าวเหรอ
นี้มันคือเดือนเมษามันเดือนปีใหม่ไทย
ไม่ไม่ใช่เมษา
โหพูดถึงเดือนเมษานะคะ คือแบบความร้อนค่ะ
ครับ
ร้อนมากคืออะไรก็ได้มาแบบว่าทำให้หนูหายร้อนสักทีอ่ะ
ครับ โอ้โหครับผมแล้วพี่เต้นะครับ
สำหรับพี่พี่เต้นะครับพี่ตอนนี้พี่เต้นึกถึงไอศครีมครับ ทุกครั้งที่ร้อนนะครับ
อ๋อ
สิ่งที่ทำให้สามารถเราคลายร้อนได้เร็วที่สุดก็คือ สิ่งที่มันทำให้สามารถเราเย็นที่สุดก็นึกถึงไอศครีมครับอร่อยอร่อยกับแฟนน่ารักน่ารักสักหนึ่งคนครับแล้วพี่ดีนึกถึงอะไรครับ
อืม บิกินี่ครับ
บิกินี่
ฝรั่งฝรั่งอาบแดด
โอ้โห
ชายหาดว้าว
มันช่างเข้ากับบรรยากาศสงกรานต์จริงๆนะครับ
สุดยอด
อย่างนี้เราก็ต้องไปดูที่ไหนดีครับ ก็ต้องไปดูตามทะเลเนาะ
ใช่แน่นอน
แต่วันนี้เราอยู่ในกรุงเทพนะครับ มันก็มีอีกหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่สามารถทำให้เราคึกคักกันได้อีก
อื
เอ้
ม
อะไรครับอะไรครับอะไรทำให้คุณเต้คึกคัก
ยนะครับ ตอนนี้นะครับผมนึกถึงนี่เลยครับ ถนนข้าวสารนะครับ เวลาสุภาพสตรีใส่เสื้อขาวและโดนสาดน้ำอาการผมจะเป็นอย่างนี้ครับ
ว้าว อ่าโอ
เออ้ จัน จัน
ครับ
เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
ว้าว
ว้าว
ช่างว่าวิว
เอาตรงนี้เลยเหรอครับ
แม่
ไหนไหน
งงเลยนะครับมุกนี้นะครับเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันนะครับเรียกได้ว่า
ครับ
งงกันไปเลยนะครับ
ทำไมพี่สองคนแบบว่า
ดูหืน
นิดนึงนะคะ
สมแมนแท้ๆแดงๆ
ก็ก็อย่างว่าครับสงกรานต์ครับมันก็ต้อง
อ๋อ
ใช่
เปียกๆใช่ไหมครับ
ใช่
คือแบบมีโอกาสหนึ่งปีมีครั้งเดียวใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะ นุกว่านะคะ ไอเดียของพวกเราทั้งหมดเนี่ยดีมากๆเลยแต่เราใช่บรรเจิดมากๆ
ใช่ บรรเจิด
แต่เราว่านะคะ ลองไปถามพวกแฟนคลับ Lifestyle Channel ของเราดีกว่าว่าเขาเนี่ยนึกถึงเดือนเมษาเนี่ยเขานึกถึงอะไรกัน
โอ้โหได้เลยครับงั้นเชิญรับชมเลยครับ
อืม
โอเคครับเราก็มาอยู่ที่ center ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับท่านแรกนะครับเป็นใครไม่ได้ครับน้องเต้ยนะครับสวัสดีครับน้องเต้ยครับ
ครับสวัสดีครับพี่เต้ครับ
ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ตอนนี้ชาว Lifestyle Channel เนี่ยดูพวกเราอยู่นะครับ อยากถามเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับในการแก้ร้อนในเดือนเมษายน
เคล็ดลับในการแก้ร้อน
ใช่ครับในการแก้ร้อนเพราะช่วงนี้เดือนนี้อุณหภูมิได้ข่าวว่า สี่สิบสอง แล้ว
สี่สิบสองแล้ว
ดูทีวีอาจจะถึงกับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ได้นะครับในมุมมองของหรือน้องเต้ยยังไม่รู้สึกว่ามันร้อนครับ
โอ้โห โอ้โหพี่เต้ผมบอกเลยนะถ้าวันนี้มา center นะถ้าไม่มาเนี่ยผมเดินแก้ผ้ามา
ครับ
center แล้ว
<laughs> โอเคนะครับมากันนิดนึงครับน้องเต้ยมีวิธีการดูแล ตัวเองในช่วงหน้าร้อนอย่างไรบ้างครับ
ครับพี่เต้เคยได้ยินคำพูดไหมครับหากเราร้อนก็ให้เราเปิดแอร์แต่ถ้าอยากมีคนดูแลให้เราเปิดใจครับ
ว่าครับ ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นผมทำงี้ครับพี่เต้อยู่บ้านปุ๊บแก้ผ้าเปิดแอร์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วนะครับ
ร้อนมากเลยอ่ะ
ในมุมมองของชาว Lifestyle Channel ตอนนี้กำลังดูเราอยู่นะครับ พี่เคนคิดว่าวิธีการคลายร้อนของพี่เคนเนี่ยมีวิธีการคลายร้อนยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเราต้อง in trend นะครับ
ครับ
ไปตามรักโลก คืออะไรใช้มาเนี่ยเราก็ต้องรีไซเคิลกลับไป
ครับ ครับผมยังไงบ้างครับ
นะครับงานนี้นะครับ อย่างนี้เลยครับ เนี่ยมีภาพประกอบนะครับ
ยังไงครับ
เห็นไหมครับ
อ่า ครับเป็นไงครับ
ซูมเข้าไปครับ ก็เราก็เอา
เป็นรถคน
รถกระบะนะครับ แล้วก็พลาสติกนะครับคลุมข้างหลังนะครับ น้ำเติมเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปตามที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ไปตามที่ต่างๆเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเอาน้ำเผื่อแผ่คนอื่น
ครับ
คนเขาเผื่อแผ่น้ำเราเราก็จะอยู่ในนี้ครับ มันก็จะอยู่ในเราก็เผื่อแผ่ตลอดไป เพราะฉะนั้น
และน้ำน้ำของเราก็จะไม่มีวันหมดด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มีมันหมดครับ
เพราะเราก็เติมด้วยตลอดเวลา
เพียงแต่จะเอาน้ำเราเติมเข้าไปครับ
<laughs> น้ำมันมีสองชนิดนะครับพี่เคน
เราเอาน้ำสะอาดครับผมโอเคไหมครับเนี่ยคลายร้อนครับเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ได้นะครับ
โอเคอ๋อ ครับ โอเคนะครับโอเคครับ
จะได้
ก็มาอีกหนึ่งท่านนะครับ น้ำมนต์ของเรานะครับ มาดูวิธีการคลายร้อนสไตล์น้ำมงคลครับ สวัสดีครับน้ำมงคลครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวิธีการคลายร้อนของคุณนะ ปีนี้ร้อนไหมครับเดือนนี้
โอ้โห จะบอกใครเลยนะครับ แต่ผมก็มีวิธีการคลายร้อนของผมนะอ่า
ยังไงครับแนะให้ชาว Lifestyle Channel ฟังนิดนึง
ผมมาเป็นคนสุพรรณนะครับ
ครับ
ก็มีทุ่งนานะครับแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลา
ครับ
วิธีการคลายร้อนผมก็จับปลาออกนะครับ
โอ้โห
แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วผมก็ไปลงแท่แทนปลาเลยสุดยอดไหม
อ๋อ เรียกได้ว่าใช้ทรัพยากรของประเทศให้เกิดประโยชน์
อ่า
เอาปลาออก เอาตัวเราลงไปแทน
เอาลงไปแทนเลย
อยู่แทนที่ปลาเลยว่างั้นเถอะ
อยู่แทนที่ปลาไปเลย
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นวิธีการเคล็ดลับ
โอ้ชุ่มฉ่ำ เย็นจนปอดชื้นเลย
<laughs> แล้วอยากจะแนะนำให้ให้ชาว Lifestyle Channel เนี่ย ถ้าสมมติเขาไม่มีอ่างปลาเนี่ย หรือว่าเหมือนที่บ้านคุณนะน้ำมงคลเนี่ย น้ำมงคลแนะนำไงบ้างครับ
อ๋อ ก็แนะนำให้ไปหาอ่างครับ
อ่างที่ไหนครับน้ำมงคลครับ
มีหลายที่เลยนะครับอ๋อ
ครับผม ครับ
อันนั้น อันนั้นเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
อันนั้นแล้วแต่
ก็วิธีการคลายร้อนนะครับ ของเราเนี่ยนะ ถ้าเราเป็นสมาชิกเอ็มตานะครับก็จะมีนะครับ
ครับ
เจลอาบน้ำที่อาบน้ำแล้วเย็นสบาย
โอ้โห โอ้โห เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะครับ
นะ แล้วก็อะไรฮะ
อะไรอีกดีครับ
ทาแป้งอ่า
อ่า ทาทุกซอกทุกมุม
ทุกซอกทุกมุมเลยเนี่ยสดชื่นแน่นอนนะครับ
รับรองว่าคลายร้อนนะครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณน้ำมงคลครับ
แน่นอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เดือนนี้เดือนเมษายนเนาะน้องชายเนาะ ก็ถามหลามหาหลายหลายท่านแล้ว อยากให้น้องชายได้ไอเดียของน้องชายนิดนึงครับ ผ่านชาว Lifestyle Channel เนี่ยว่า เดือนเนี้ยเดือนเมษาว่าจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของประเทศไทย น้องชายมีวิธีหรือเคล็ดลับเด็ดอะไรให้กับเพื่อนชาว
ร้อนจริง
Lifestyle Channel บ้างครับ
โอ้โห เคล็ดลับเด็ดๆเลยนะ มีสองสองอย่าง อย่างแรกพอร้อนรู้สึกร้อนปุ๊บ ไปหาน้ำแข็งมาอมเลย
โอ้โห สูตรนี้ไม่เคย ถ้าไม่เป็นน้ำแข็งเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
อ่า ถ้าไม่เป็นน้ำแข็งนะ ก็ให้คิดซะว่าเดือนเนี้ยถ้าเกิดเรามีเงินแสนเข้ามาในกระเป๋า หนาวไหมฮะ
หนาวครับรู้สึกหนาวเลยครับเงินมันจะ
หนาวเลย เนี่ยเลยผม
เยอะมากนะครับจะไม่รู้จะใช้ไปทำอะไรครับ
ขนลุกเลย ขนลุกเลยเนี่ยสองวิธีคลายร้อน
โอ้โหเยี่ยมยอดมากเลยนะครับก็ต้องเป็นสไตล์ของน้องชายนะครับสวัสดีครับเราก็มากับอีกหนึ่งท่านนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับให้กับชาว Lifestyle Channel ให้รู้จักกันนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องฝ้าย
น้องฝ้ายนะครับในฐานะที่เดือนเมษาเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดน้องฝ้ายมีวิธีการคลายร้อนอย่างไรบ้าง
กระโดดถังน้ำค่ะ
กระโดดถังน้ำโอ้โหเป็นไอเดียที่ น่าสนใจมากเลยกระโดดถังน้ำนะครับก็เป็นไอเดียตามสไตล์คนที่ตัวน้อยๆนะครับก็เอาถังน้ำที่บ้านนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่ก็อาจจะต้องเป็นสระว่ายน้ำนะครับโอเคขอบคุณน้องฝ้ายครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเป้
สวัสดีครับ
มาอีกหนึ่งท่านนะครับน้องเป้ครับมีวิธีการคลายร้อนในเดือนเมษายนอย่างไรบ้างแชร์ให้ชาว Lifestyle Channel ดูนิดนึงครับ
ก็อย่างเป้ก็ต้องอยู่ในห้องแอร์ครับทำการบ้านทำมีไอเดียทำงานสร้างสรรค์ต่างๆออกแบบเงี้ยครับแล้วก็ใช้ทิชชู่แอสนี่
ครับ ครับ ครับผม ครับ โอ้โห
ดีมากเลยเหงื่อออก
เคล็ดลับอันนี้เด็ดมากเลยแล้วถ้าสมมุติว่า เราต้องออกมาข้างนอกครับถ้าไม่อยู่ห้องแอร์ล่ะครับ
ก็ หาน้ำปั่นเย็นๆดื่มอะครับแบบ
ครับ
น้ำส้มปั่นน้ำแตงโมปั่นเนี่ยมันคลายร้อนได้ดีมากเลยครับ
ครับโอเคนะสวัสดีครับพี่เต๋ครับ
สวัสดีครับ
พี่เต๋ไปวิธีการคลายร้อนในเดือนเมษายนไงบ้างครับ
ก็ ช่วงนี้เราก็ต้องทำอารมณ์ให้เย็นนะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนถ้าเราไปร้อนตามอากาศเนี่ยเราก็จะเกิดความรุ่มร้อนในตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ อันนี้หลวงพี่มาเองป่ะครับเนี่ยครับ
ไม่ใช่นโยมนะ <laughs> ก็คือนะครับหลักการในการคลายร้อนนะครับก็ถ้าเกิดว่าเรา move เป็นแล้วก็เย็นใจครับผม
เรา move เป็นแล้วก็เย็นใจ move ในที่นี้คืออะไรครับ
ถูกต้องครับผม move ก็คือ
move เข็มเหรอครับ
move เข็มครับ move เข็มครับ
อ๋อก็เป็นสิ่งที่ทุกคนตระหนักอยู่แล้วว่าทุกคนต้อง move ทุกเดือนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ยังไงนะครับสรุปไปคือ
move เป็นก็เย็นใจครับผม
โอเคครับขอบคุณน้องพี่ตีครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องสุครับ
สวัสดีค่ะ
น้องสุมาใกล้พี่เต้หน่อยครับน้องน้องสุรังเกียจอะไรพี่เต้ครับ
ไม่ค่ะ ไม่รังเกียจ
<laughs> โอเคครับก็เดือนนี้เป็นเดือนเมษาเนาะน้องสุมีวิธีการคลายร้อนในสไตล์น้องสุยังไงบ้างมอบให้กับชาว
ค่ะ
Lifestyle Channel ที่วันนี้เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของประเทศนะครับนิดนึงครับแนะนำนิดนึงครับคลายร้อน
ค่ะ คลายร้อนของสุก็คือ ให้ตัวเองสวยตลอดเวลาค่ะ
ครับสวยตลอดเวลาแล้วถ้าสวยตลอดแล้วต้องมาเจอความร้อนแล้วเราจะเจอความร้อนทำให้ความสวยมันมันมันละลายออกไหมครับ
ถ้าแอสนี่ไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอน
โอ้โหที่ผ่านมาเคล็ดลับของน้องสุมีวิธีการใช้แอสนี่ยังไงแนะนำชาว Lifestyle Channel นิดนึงครับ
แอสนี่นะคะแต่งตั้งแต่เช้านะคะยันเย็นนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเลยนะคะแค่ซับมันอย่างเดียวนะคะซับมันแผ่นเดียวเอาอยู่เลยค่ะ
ครับ ครับ เรียกได้ว่าความสวยวิธีการคลายร้อนของน้องสุนะครับแค่โปะแอสนี่นะครับเอาตัวเองไปอยู่เฉิดฉายโชว์ความสวยให้กับผู้อื่นแค่นี้ก็ใจเย็นแล้วนะครับขอบคุณน้องสุครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ชื่ออีฟค่ะ
อยู่ด้านหน้ามานานแล้วเราไม่ได้รู้จักกันมาสักทีไม่ได้คุยไปเรื่อยวันนี้มาเจอพี่เต้ถามคำถามนิดนึงนะครับเมษายนนี้ร้อนไหมครับ
ร้อนมากเลยค่ะ
มีวิธีการคลายร้อนสไตล์ของน้องอีฟยังไงบ้างครับ
กินไอติมค่ะ
โอ้โหกินคนเดียวแล้วจะเหงาไหมครับ
เออ
จะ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 คลายร้อนได้แค่ครึ่ง
ถ้าถ้ามีคนกินเยอะๆก็ดีนะคะ
ต้องมีคนมากินด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะก็ต้องขอบคุณน้องอีฟมากนะครับสวัสดีครับแนะ
ค่ะหน้าร้อนนี้นะ
เดี๋ยวครับแนะนำตัว <laughs> โอ้โหใจร้อนมากเลยนะพี่คนนี้แรงมากชื่ออะไรครับ
แตง ชื่อชื่อพี่วรรณานะคะ
พี่วนานะครับพี่วนาครับพี่วนา ตอนนี้ถ่ายทำรายการ Lifestyle Channel นะครับมีคนดูเป็นล้านมีคนลาวดูด้วยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่พี่พูดในวันนี้นะครับ จะทำให้คนเนี่ยเอาไป apply ใช้หมดนะครับอ่าหัวข้อคือวันนี้มันร้อนมากเลยเดือนนี้เมษา
ค่ะ
มีวิธีการคลายร้อนยังไงบ้างครับ
ก็คือใช้แป้งใช้แป้งเย็นของ M Star นะคะ
โอ้โห
และก็คือการคลายร้อนก็คือสปอนเซอร์เยอะๆ เพราะยังไงเนี่ยเราเย็นแน่นอนนะคะ
แล้วถ้าสปอนไม่ได้ครับ มันก็ต้องร้อนต่อไป
ก็ต้องร้อนต่อไปเราก็ต้องทำให้ตัวเองเย็นให้ได้ก็คือการสปอนเซอร์เพิ่ม
สปอนเซอร์แล้วทำให้หัวใจเย็นนะครับ ก็หมายความว่าเราก็สามารถเก็บคะแนนทริปท่องเที่ยวได้หรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับน้องบอย
สวัสดีครับพี่ครับ
เป็นไงบ้างครับเดือนเมษา
โอ้โหร้อนมากๆเลย
ได้ข่าวว่าอุณหภูมิเกือบจะ สี่สิบห้า แล้ว
สี่สิบห้า แล้วแล้วก็มามาพร้อมกับความฮอตของในองค์กรเราด้วยโอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่าเดือนนี้ไลฟ์ของเรา moving up เยอะเลย
เยอะมาก
มาในประเด็นเราดีกว่า น้องบอยครับร้อนมากเนี่ยมีน้องบอยแนะนำชาว Lifestyle Channel นิดนึงว่าคลายร้อนตามสไตล์น้องบอยมีไงบ้างครับ
เออใครร้อนสไตล์ผมนะครับก็ตอนนี้ก็ใช้เลยนะครับก็คือใช้ไอตัวแป้งแป้ง Body Soft Cool อ้าวโหเย็นมากเลยนะแล้วที่สำคัญคือป้องกันผดผื่นด้วยอืม
อ๋อ ครับโอ้โหเรียกได้ว่า
ผมผมว่าแบบแล้วร้อนๆมากๆนะครับก็สุดท้ายก็ตอนนี้ถ้าเราไม่มีแอร์ใช่ไหมก็เราต้องอาบน้ำ <laughs> แล้วมันวันหนึ่งก็อาบน้ำประมาณสักสองสองรอบต่อวันนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งก็โปะด้วยไอตัวอ่า Body Soft Cool Mint Cooling Mint นะครับโอเค
คุณ คุณลิงมิน อ่านะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่าครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องไทม์ครับ
น้องน้องน้องเป็นอะไรครับทำไมต้องเต้นมีอะไรอยู่ในในกางเกงป่ะครับ เฉยเฉยๆอ่านะครับตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เดือนเมษาร้อนไหม
ร้อนมากครับ
มีวิธีการคลายร้อนยังไงบ้างชาวแนะนำให้ชาว Lifestyle Channel รู้นิดนึง
ใช้โลชั่นบอดี้ซอฟครับ
โลชั่นกิน
กลิ่นสีสีฟ้าครับ
สีนี้ฟ้าชื่อว่า
คูครับ
คูคูอย่างเดียวไม่ใช่ Cooling Mint
คูลิ่งมินครับ
อ่านะครับมีวิธีอื่นไหมครับ
ครับผม
นอกจากใช้สินค้าของเรา มีวิธีอื่นตามสไตล์เราถ้าสมมติเราไม่มีสินค้าเอ็มไดอยู่ที่บ้านเราจะมีวิธีการ คลายร้อนยังไงบ้าง
เปิดแอร์ครับ
เปิดแอร์ เปิดแอร์มันง่ายไปอะ มีอะไรที่มันแบบตามสไตล์วัยรุ่นของเราไหมครับ
ถอดทรงถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อแล้วเห็นอะไรหมดครับ ก็แก้ผ้าหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่กางเกงแล้ว
ใส่กางเกงถอดเสื้ออย่างเดียวแล้วถ้าข้างล่างร้อนล่ะครับ
ครับ ถอดเสื้อเลย แล้วก็ทองล่างก็ไปอยู่
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ไอเดียของพี่พี่แต่ละคนก็คือว่าเจ๋งสุดๆเลยนะคะ
สุดยอดสุดโก้ยมาก
ว่าเมษาเนี่ยความร้อนแบบนี้เราต้องนึกถึงอะไรกันบ้าง
ใช่
ใช่
ครับคราวนี้
แต่ก่อนไปนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปเจอแดด
อืม
ก่อนที่เราจะไปเจอสาวๆบิกินี่ชายหาดอะไรขนาดเนี้ย
เสื้อขาว
อ่า คือเราก็ต้องมีการ protect ตัวเองหรือว่าปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ
ครับ ใช่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคลายความร้อนของชาว Lifestyle Channel กันนะครับ
วิธีคลายร้อนของเราก็คือ
อาบน้ำ
อาบน้ำ เออ
แต่อาบไปมัน
ทำไมไม่เหมือนกันอะ
อาบเสร็จแล้วตัวมันก็เนอะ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 เหมือนเดิมแหละ
พี่ว่ามันก็เหมือนกันอะไรอาบน้ำอาบน้ำก็คืออาบน้ำซีเรียสอะไรเยอะแยะมากมายอาบน้ำก็ทำให้ร่างกายเราคลายความร้อน
เนอะ ใช่ไหม เออ ใช่ ใช่ อาบเสร็จแล้วก็ อาบห้ารอบอ่ะอาบเสร็จแล้วมันตัวเหนียวเหมือนเดิม
ก็พอมันก็มันก็เหมือนกัน
โหพี่
ใช่
นี่มีระบบการดูแลรักษาผิวด้วย
จะบอกให้ พี่เคยไหมเวลาอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วทำไมตัวมันเหนียวเหนียว
ไม่รู้
มันก็มันก็มันก็ร้อนไงมันก็เหนียว
มันก็ ก็อาบอีกไง
ไม่ใช่นุกว่ารู้อะไรมากกว่านั้น จะบอกว่า ที่พี่บอกว่าอาบเสร็จเดี๋ยวก็ร้อนใช่ไหมจะบอกว่าตัวเนี้ยสุดยอด
เออ
หืม
เฮ้ย
อาบเสร็จแล้วเย็นไปถึงร่อง
จริงดิ
โอ้โหร่อง
จริง
ว้าวช่างว่า
ร่อง ร่องอะไรร่องอะไร
อะไรอีกแล้ว
ร่องร่องแขนร่อง
อ๋
อ๋อโอเคโอเค
จมูกร่องอะไรอย่างเงี้ย
อ
ครับ
โหคิดไป
อืม
ขนาด
แต่ตัวนี้มันก็มีตัวบำรุงด้วยนะครับนี่ตัวนี้มันก็เหมือนเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ
อยาก
ว่ามันต่างกันยังไง
แย่
เอางี้ ขอแขนพี่แต่ละคนเลยค่ะ
ได้เลยครับน้องแขนพี่
เอาไปเลย
อะไรครับนี่เอาเกลือมาทำอะไรครับจะผัดกะเพราเหรอครับ
แขนขอแขนเลยค่ะ เอ๊ะ แขนพี่เป็นฟอร์หรือเปล่าคะ
อันนี้แขนครับอันนี้เสื้อหนังครับ
แขนเป็นฟอร์หรือเปล่า ขอเป็นแฟน โอเค เดี๋ยวจะลองนะคะ เอาเกลือแทนเหงื่อของพี่ๆทุกคนนะคะ
โอ้ ได้เลย
ครับ อ๋อเหงื่อในเหงื่อเราเวลาเหงื่อออกมันจะมีความเค็มเกลือ
อ่า
ใช่แล้ว
ก็เปรียบเสมือนความเค็มใช่ไหมครับน้องนุก
ถั่วต้ม
อ๋อ
อ่ะ
เหงื่อพี่เค็มกว่านี้อีกเอาเกลือเพิ่ม
ขอหน่อยค่ะ
อ่ะของพี่ของพี่
พี่ใช้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ใช่
อ่า ลอง อ่า
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกับว่าเรา
อันนี้ผมใช้ทุก
อาบ
เหงื่อ
วันเลยเนี่ยชอบ
น้ำ
เราเหงื่อออกทุกประจำวันแล้วนะครับเราก็
มากเลยยี่ห้อเนี่ย ชอบฝุด
ถั่วต้ม
ทำการอาบน้ำ
ใช่
อ
วิ
ๆโอ้ย
อ่า
ืมก็คือตอนนี้กำลัง ทำการอาบน้ำตอนเย็น
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็ถูตัวค่ะ
ถูตัว ถูตัวยังไงครับก็เหมือนปกติเลยนะครับ
ลอง คนๆก่อนแล้วลองมาป้าย มาป้ายหลังมือก็ได้
อ๋อ
เออ
อ่า พี่ลองเลย
อะไรเนี่ย
นี่ไงกำลังอาบน้ำอยู่
อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูของนุก เอตัวนุกก็เค็มเหมือนกัน ใส่เกลือแล้วนะ
อ่าเหงื่อน้องนุกนี่
จะลอง
โอ้
น่ากิน
เอาอันนี้
ย
จังเลย
แล้วนะ หยอกเข้าไป
ไม่เคยลองแบบนี้เลยเนี่ย
โหนี่มัน
ทำไมของพี่เต้มันแหวงอะนะ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูสิ ขนาดแค่สียังสวยกว่าเลยอ่ะ
โอ้โ
เอ้
สี
ห
ย
สียังสีฟ้าไฮโซอ่ะ
โอ้โห
คนย่าง คนย่าง คนย่าง
มัน
ของเราสีฟ้าโลโซ
ทำไมของพี่มันเป็นก้อนๆล่ะมันยังไง
เห็นไหมคะว่าพี่อ่ะใช้ใช้อะไรถู
ของผมมันหนืดหนืด
ก็พี่ก็ใช้ใช่ใช้เกลือกับครีมอาบน้ำของพี่
พี่ใช้เกลือ
เออ
อ่า แล้วรู้หรือยังว่าทำไมเวลาอาบน้ำเสร็จล้างตัวเสร็จทำไมยังเหนียวเหนียวเหนืดเหนืดทำไมยังรู้สึกว่ามีอะไรค้างอยู่ที่ตัว
อ๋อ อืม
อ๋อ
ก็เพราะว่าเนี่ยแหละ พอเกลือความเกลือมันคือความเค็มมันคือเหงื่อของเราถูกไหมคะ
แอะ
ครับ
พอเราใช้ครีมอาบน้ำที่
อืม
ทั่วไป
ทั่วไปหรือว่าแบบ
อืม
เขาไม่ได้ดูแลถึงผิวเราจริงๆอ่ะมันก็จะ
ครับ
อืม
จับตัวเป็นก้อน
อ๋อแล้วมันจะทำให้เกิดอะไรกับผิวเราปะครับ
อืม
ก็อุดตันเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็มีพวกไขมันสัตว์ แต่ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าเราจะเค็มแค่ไหนเราจะเหงื่อออกไม่ได้อาบน้ำกี่วันแค่ไหนนะคะ
มันก็ยังเป็นน้ำเป็นของเหลวอยู่
ยังเป็นคงเดิม
โหย
ใช่ แสดงว่าตรงเนี้ยมันคือเขาผลิตจากไขมันพืช
อ้าว
ไม่เป็นอันตรายต่อผิวเราแน่นอน
อืม
ใช
โอ้ย
อ๋อ
่ เห็นไหมคะ พอยิ่งทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ยิ่งพอกเรื่อยๆ พี่จะยิ่งอ้วนเรื่อยๆ เพราะมันจะเคลือบตัวพี่เรื่อยๆ
อ้า
เออว่ะพี่
ที่หนูหุ่นดีก็
ว
ก็ว่าทำ
เพราะหนูใช้เจลอาบน้ำคูลมิ้นท์
สุดยอด
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้แล้ว
โหมันมันมันดีอย่างนี้เลยเหรอครับน้องนุ๊ก
ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ
โหงี้สงกรานต์พี่ก็ไม่ต้องกลัวแล้วหลังจากเล่นน้ำมานี่เราก็จะไม่มีสิ่งอุดตันแป้งเปิ้งก็จะออกหมด
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วจะบอกว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าอันอื่นก็มีครีมบำรุง
ใช่
ก็มี
เออ
อืม
ตัวบำรุงถูกไหมคะ จะบอกว่าตัวนี้นอกจากความเย็นก็มีตัวบำรุงเหมือนกัน
ใช่
เพราะเขาจะมีวิตามินอีทำให้พอเรายิ่งอาบ
ฮะ
ยิ่งขาว ยิ่งอาบ แล้วก็ยิ่งขาวค่ะ
โอ้
โอ้ขาวพี่ชอบ เราต่อไปนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์เราจะไม่กลัวการดำสาวๆก็จะเลิกดำ
จริงดิ
ใช่แล้ว
เล่นสงกรานต์มันวันที่สิบแปดไปเลย
อ้าว สุดยอด
มาดูดีกว่าค่ะว่าก่อนที่เราจะออกไปเล่นสงกรานต์นะคะ ไปเจอแดดร้อนๆนะคะ ไปเจอสาวขาวๆนะคะ
สาวเสื้อขาว
เราต้องทาครีมกันแดดกันก่อนดีตัวนี้เลย
สาดน้ำสาดน้ำ ว้าว
นี่นะคะ
มันดียังไงเนี่ยตัวนี้
จะบอกว่าเคยใช่ไหมคะ เวลาทาครีมกันแดดที่บอกว่า เอส พี เอฟ หนาๆเนี่ย มันจะเหนียว
อืม
มันจะเนินอะแล้ว
ใช่
อ๋อ
ใช่
มันจะบอกว่า
จำได้ปีที่แล้วเนอะนะ
แต่ก็ยอม
มันๆกันหมดเลย
จะได้ตัวไม่ดำ
ใช่
ใช่ แต่จะบอกว่าตัวนี้นะคะ
อืม
ทาปุ๊บซึมปั๊บ ลองนะคะ
จริงดิ
ซึมแล้วมันก็คือช่วยเรื่องของการบำรุงด้วยเอาแล้วมันจะกันแดดไหมคะเวลามันทา
นี่ เห็นไหมคะ พอทาปุ๊บ ซึม
ซึมเลยเหรอ
โอ้โ
ซึมเลย
คะ
ห
อ๋อซึมไปเลยนะน้องนุก
เห็นเห็น
อ๋อ
น้องนุกซึมไปเลยนะครับอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับซึม
สวยเห็น
อ๋อใช่ค่ะจะแบบ
ไปเลยอาจจะโดนหิ้ว
จะแบบว่าไม่ค่อยแบบ แบบ
ไม่ดีนะครับงี้เจอไปโดนไปถนนข้าวสารนี่โดนฝรั่งหิ้วแน่นอนเลยนะครับต้องอย่าซึมอย่างเอ้ยอะไรนี่น้อง
สดใสแล้วอะไรเงี้ยเจอหน้า ใช่ว่าซึมอยู่โอ้ยพอแล้วค่ะ ก็คือว่าอ่ะเดี๋ยวลองกับพี่เอ็ดดี้ดีกว่า
อ่า
นี่นะคะ ทาปุ๊บ อ่า
โอ้
โอ้โหเนื้อมันเป็นยังไงบ้างครับพี่เอ็ดดี้
สุดยอด
ทาแล้วมันแตกต่างกับ
มาสุดยอดเลยจอร์ด
โอ้โห
โอ้ยซาร่า
โอ้
พอนอกพอพอนอกจากซึม
เนี่ยเห็นไหม ว่ามันจะซึมแล้ว ซึมยังคะพี่
อ๋อ
รู้สึก
ซึมยังคะ
ซึม
ได้เลย
ซึมแล้ว โอเค
เป็นม้อยเลยม้อยกระลอก
โอ้โหซึมจริงๆเลยนะครับอันนี้อาจจะ
เราจะบอกว่าตัวนี้นะคะ พอทาปุ๊บเห็นไหมคะ มันจะเนียนไปกับผิวแล้ว
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเวลาพี่ออกจากแดดนะคะ ไหน
โอ้โหย
เห็นไหม คือจะบอกว่าเขาจะมีตัวเคลือบ พอเจอแดดปุ๊บ
ครับ
มันจะสะท้อนกลับ
อ๋
ใช่จริงเลย
ชิง
อเคลือบแก้วอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
จริงโอ้โหเนี่ยจริงโอ้โห
เดี๋ยวโอ้โหความ
คือจะบอกว่ายิ่งทาแล้วยิ่งขาว ยิ่งทาแล้วยิ่งขาว
สุดยอด
คือเวลาสมมุติเราไปเล่นสงกรานต์เราอยู่บนรถรถกระบะอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็จะเจออยู่กับเพื่อนเยอะๆถูกไหมแต่พอเราทาครีมกันแดดตัวนี้ไปนะคะ
ครับ ครับ
เราจะรู้สึกว่าเราจะมีออร่ามากกว่าคนอื่น
โอ้โหยขนาดนั้นเลย
แล้วมันต้องทา บ่อยแค่ไหนครับสมมติเล่นสงกรานต์วันหนึ่งต้องต้องต้องพกไปไหมครับหรือยังไงบ้าง
เออ ทาแบบได้ทั้งวันได้ปะเนี่ย
ก็ต้องพกค่ะ เพราะว่าพอเราโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะอ่านว่าหายไปบ้างใช่ไหมคะก็คือทุกสอง
ครับ แล้วอย่างน้อยสักทาทาทุก
อ๋อ
ชั่วโมง
ทุกสองชั่วโมงเพื่อความ
ซาซาซาเสร็จวิ่งเข้าห้องรถทาทาทาออกไปซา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 เสร็จวิ่งเข้ารถออกไปทาทาทา
อ๋อ
อ
เนี่ยแหละค่ะ
อืมสุดยอด
ื
ใช่
มโอ้โหเรียกได้ว่าเล่นสงกรานต์ปีนี้เราก็หมดห่วงไปเลยนะครับสำหรับ
ของเขาดีจริงของเขาดีจริง ใช่
ถั่วต้ม
การ ท่องเที่ยวไปกับการเล่นสงกรานต์ซึ่งจะมีมาในไม่ไม่ช้านี้นะครับโอ้โห
เย่ มันต้องกลัวดำ
นะครับแล้วก็ไม่ต้อง
เป๊ะ
และที่สำคัญนะครับอย่าทาตอนที่เจอผู้คนเยอะๆนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีไม่งั้นคุณอาจจะโดนหิ้วเหมือนน้องนุกเมื่อกี้นะครับไอ้
ซึมซึม
เพราะมันซึม
ซึมนะมันซึมนะ
มาดูดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะ เราได้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงเนี้ยเรื่องอะไรมาบ้างนะคะ
โอ้โหถ้าเรียกได้ว่าวันนี้เราไม่มีรายการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการป้องกันผิวเราในภาวะสงกรานต์เนี่ยนะครับไม่ใช่สงครามภาวะสงกรานต์ที่เราจะไปเล่นกันโอ้โหเราก็ได้ความรู้ตัวแรกนะครับเราก็ได้ประทับใจในเรื่องของนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อืม อืม
สกปรกเสร็จนะครับกลับไปบ้านอาบน้ำให้ชื่นใจ
สุดยอด
ด้วย
ใช่แล้ว
เย็นถึงร่อง
ตัวนี้เย็นถึงทุกร่องนะนะครับ
เย็นถึงร่อง
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเราก็ได้เรื่องของการป้องกันตัวจากแสงแดดและก็การสาดน้ำใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ยิ่งทายิ่งขาวซึมเข้าผิวเลย
อืม
โอ้
อ่
อืม
โหเรียกได้ว่า
า
ไม่ธรรมดาทีเดียว
พร้อมแล้วแหละเราพร้อมที่จะไป
ไป
ไปแล้ว
ลุยก่อนอื่นทาก่อนนะครับ
ลุย
ใช่
เย
พี่เอ็ดดี้น้องนุ๊กทากัน้ก่อนโอ้
บีบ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 
ทาเลยครับทาเลยครับทาเลยครับโอ้โ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหย
ห ทากันมันเลยนะครับ
อืม
พร้อมแล้วนะครับที่จะไปเล่นสงกรานต์นะครับโหไป
ไป ลุย
โอเคครับ
สาวๆเสื้อขาวอยู่นู่นไป
โอ้ เอาละค่ะ เราก็ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ไปเล่นสงกรานต์กันดี
โอเค ขึ้นเลยสาวเสื้อขาวสาวเสื้อขาวเปียก
สาดน้ำสาดน้ำ
ไปเลย
เดี๋ยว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 แล้วใครขับรถอ่ะ
อุ้ย พี่ดีกว่าไปแล้วโอ้ย
สาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำ คนน้ำมนต์
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะครับ
เราพบกันที่ Lifestyle Channel
แต่เนี่ย